ครับสบายดีสบายดีส so วัสดีพ่อพี่น้องอีฟซีฝังลาวฝังไทยและทางต่างประเทศเบอร์สูขสูขคนเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านข้าวเช่อซองเงินทองสาวลาวอีกแล้วพ่อพี่น้องมาผมพ่อในซองเฮาในมือนี้เปิดพระออกมากันเจอกันกับบรรยากาศยามค่ำพี่น้องเอยเถียงให้เถียงหน้ากันแต่ฟืนแต่ไฟเดี๋ยวนเอาตอนนี้สาวเงินกำลังซิเมื่อบ้านพี่น้องพ่อกับหมาหน่อยสาวเงินอ้วนอ้วนอ้วนเลยมาอ้วนของสาวเงินพี่น้องเอ๊ะ เพิ่นม no, ื่บ้านนําบ่เนาะสงสิย่างเมื่บ้านมื้อนี้ก็ได้สิอ่าถ่ายภาพบรรยากาศม่บ้านให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสเงินได้ักแล้วลํามื้อนี้ได้กบ่หลายเนาะได้นา2ก็ได้พักก่อนพอกับแม่เพิ่นว่ากก่อนเนาะเพราะว่ามันอันนั้นพี่น้องเอ้ยกยังอ่อนกยังน้อยเนาะก็เลยากันพักกันหยุดก่อนพี่น้องเอ้ยก็ได้นาซํานี้แหละเนาะ thì anh ăn bớt bớt cả song ta tại cái đám bớt bướng bớ, đây sao phải hay thì đâu người sao phải hay sáu ăn cái bánh nặng mà họt thêm cái nhang nó mà ăn sao song ha sàm nhìn bỏ đuôi chẳng đây mới nạ bờng, mình nhân cả nhau không khăm nữa vì nó ơi sáng hơn có lần mưa đâu. mà nó nhỏ khăn xeo xeo của mà nó anh chỉ năm này vì mình xong, nhàng pha nhàng đồ thông hành thông na đỡ บรรยากาศยังค่ำๆมือนมือเนาะเมื่อนัอนบ้านก็แต่ดับหน้าเลยกับบริเวณเมื่อนัอนบ้านเลยเนาะยังไงเมือบึงบ้านก็มึงเพื่อนกันเพราะว่าสองินกะต่อสิออกมานาออกมานอนหน้ากับสองคนตากเพื่อนกับของไว้อยู่เนาะบนอยู่บนนอนยิ้เพื่อนยิ้มั้นกับบริเมียนี่ยยังไงออกมาคือออกมาเลยพี่น้องเลยบริเมียนบริเวณเนี่ยเนี่ยบนอยู่บนนอนกับมันตากเรื่องไว้เนี่ยกับเวลาแล้วเนาะนอยนึงแต่บริเวเมื่อกูเลย มันนอนใหนนนะะ Lam, ái, ้นอนนาก็เลยพักลพอีฮอดเที่ยงนี่พี่น้องเอ้12:00นนี่ก็ได้สหายแล้วก็ยา่าขึ้นไปมืนี้เลยสิมื่อบ้านเนาะพักได้ก็บ่ดนดอกเนาะเพราะว่าคาเฮาก็ซ่ํานี้ล่ะพี่น้องคาน่ะยาวเลยเนาะพอดำแล้วแต่ว่าพอแมพิ่นยังแบบว่ามันอ่อนกําลังใส่ผุยนี่ก็แม่นเนาะแบบายังอ่อนาน้อยนะย่านบ่าบ่พอนะถ้าว่าาลายสิลบอยู่พี่น้องเพราะว่าาน้อยเปืๆเนาะนี ้ให้นั่นก็บดให้นี่ก็บดนะบดสองตาได้นะสาวให้บอกสาวมันก็บ่ได้นับเบิงเพราะมันดําเปืองขนาดก็เลยอ่านั่นก่อนพี่น้องเอ้ยหยุดก่อนจักมือจังได๋ประมาณหยุดมือน2มือนี่แหละเนาะก็สิได้ลําต่ออีกนี่ก็อันนี้ก็พอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยโยโอ้ก็เียวกึมนี่เนาะ กระเคี้ยวเยวงามพี่น้องมาหน่อยมานำมือไหมลูกพ่อดำพ่อลกดำได้เนาะสองตาสามตานี่ตัวนี้ยังน้อยอย,อยู่แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่นิดนึงยุดกับมือหนึ่งสองมือสีได้ดำโตแล้วลพี่นอ้องต่างผักในจนนะังหน่อยเนาะว่ากะยังน้อยก็ะเม็นตัวสองนั่นเองกระมือเง,งอยสักที่รอบระบบพี่น้องเลยผู้น้าข้างนั้นพี่ยังลกกะอ,อยู่เนะาะขำมือได้ก็ได้ มด้ามดฝนฝาเดี๋ยวมันไมบอยู่พี่น้องเยทั้งผนเนาะว้าเดี๋ยวมาหมับมาหม่บลำได้ช่องให้ช่องให้นี่แหละพี่น้องเลยมือก็ได้เป็นก้เข่ากลางเนาะพันสิบเมตรพันสิบเมตรกเข่ากลางในในจังหอสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้เจ็ดให้แปดให้เก้าให้พูดดีได้นะสิบให้เนาะกะเข่าตานึง เลยนะ10ไห้พอดีเป็น20ไห้21ไห้เนาะพี่น้องเอ้ยก็ในนาไหนี่เนาะดํามื้อนี้กับไหนั่นพี่น้องเอ้ย2ไเนาะกก็ยังเหลือ2จิกนี่แหละ2มัดแจกน้อยนี่แหละเนาะดําดํานามื้อนี้ก็ได้โอ้พี่น้องักจักมื้อไดก็เนาะ2เสิือบ้านก่อนเยอยกระตุนกระโตพี่น้องคือสิบ่สบายนะแข็งแดดตากแดดแงๆมื้อนีเมา ยังไงแล้วเนาะพอดี่สิบสองมื้อกลับบ่ายขึ้นเมื่อเสาร์นี่ก็ได้มันฮ้อนแดดเกินฮ้อนแดดแห้งพี่น้องเลยเดี๋ยวลอยกระโตคือสนีบอสบารอีกแล้วพี่น้องเลยโอ้นาสาวเงินกระต่ายพายมองมองยี่พอกระเมยพันน้อนหน้านะสิกี้รถเมื่อชองใจพี่น้องรถเมื่อไรแต่ว่าทางมันยากย่างลำบากพี่น้องเลยบาย อย่างเมื này, old, bon ่อกันมาซ้านํากันเด้อเนาะพอกับบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเอ้ยนะให้นี่เนาะดําเบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยทียวกลางยังเบิดเนาะสาวเงินดําแบบปีนี้ปีจะเ้าดําแบบเป็นพอเนาะสาวเงินสีดําแถวแถวนี้ไก็ลาขนเนือจะจังไปเอาแถวโน้นพุ่นพี่น้องเอ้ พีนี่ก็ช an. ีดาบมเป็นมองเป็นวัวเเนาะดาพุ่นดาพี่ดาเจนเจนี่เนี่ยคือว่าก้าโตสทีลรก่อนเป็นก้าขาวอแต่ว่าน้ำดังเนาะก้าโตทีดำบดมือนี่นั่นวาอนมือหนึ่งแต่ว่าน้ำดังอีมือหนึ่งแต่ว่าเนาวกลัวก็เลยดกก้าแต่นั่นก่อนก็เลยเอาขืนทั้งนั้นพี่เลยก็เลยมองตาก้าแน่เนาะเป็นก้าขาวดออันนี้เป็นก้าขาวกลางพี่เลยไปเขียวยางน้อยนึงแบบนี้ คำแห้งแล้วเนาะข้ามมาดิพี่น้อยไปตัวนี้เป็นหน้าพันหวานปลาเลยหน้าตัวนี้นะผันหวานปลาเลยพี่น้อยนี่เนาะหน้าสาวเฮือนฝากเนี่ยกาหน้อย ดำกาบแดงเด,ง,ดงก,กดับอะไรจะขี้เลาะด้วยบอเนานะน้ำถั่มนี่น้ำมาท่วมอยู่ไม่นี้คือสิตายวันแรกได้ขนว่ากาอีกหน่อยแบบนี้กัรน,น้ำมาเนาะพี่น้องเลยกองกับชีนชันในเด้อจักหน่อยเนาะบ่อห้อยย่างอันั้นพี่น้องเลย <c oughs> ชันกับแพรมาจำมือนี่เนาะ mượn lẹo bằng miệng nói mượn nèo kát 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 đây lại Nào, này. Tổ, là nèo kát nèo Chứ mượn chắc đại kát nèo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  ปกติหน้าสองเงนนี่เท่าดามันเป็นเดือนพอดีพอเ่าโบมีไผ่ทนแดดได้เหนไหน้าบางคนเนี่ยพอดีเห็ดแบบแดดปนใญาพันกระสไวาเนาะเออจนฮอดชิบสองโมงบ่ายโมงพันยังขึ้นประมาณนี้นะพี่น้องแต่สำหรับหน้าสองเงินนะวอาตรงๆเลยก็คือว่าเห็ดเกินได้บ่ได้เนาะพอพันกระเมื่อยสองเงนเองกระตากแดดในข้าวเดือดในสองงะคือคุ้ยนี่พี่น้องเยขออนุญาตน้ำเนาะ แบบเมื่อยนะสอเป็นโรคหัวใจนี่ก็แม่นก็เลยถ้าว่าบ่แดดก็เฮ็ดได้หลายอยู่ถ้ามันแดดก็สู้บ่ได้เนาะแดดแงก็พากันขึ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อ1 2 0ามื้อก็11:00นขึ้นเนาะ1 1 0น่ขึ้นลงก็พุ่นละบ่าย2เงิลงบ่าย3:00นก็ยังมีพี่น้องเอ้ อันว่ามันบ่ได้เออบายแบบขึ้นกินข้าวแป๊บเดียวกินข้าวกินน้ําได้ด้อยก็ลงมาโลดเนาะถ้าว่าบ่หรือว่าอากาศเย็นหั่นน่ะอากาศฮอนี่2 3:00นพุ่นแหละพี่น้องสาวเงินลงบางเทื่อพอนก็ลงก่อนแต่สําหรับตัวงนนี่เมื่อยแฮงแต่ก่อนงนก็บ่ได้เป็นแนวนี้ดอกเนาะตอนเด็กตอนน้อยก็ได้ตอนยังหั่นยังแฮงตอนนี้บ่หันบ่แฮงแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกเมื่อยด้เนาะ แมนมันกับทำสาวเงินเนี้ยพอดีเฮ็ดเอห็นกันนั่งเน็ตพี่น้องเไยนาพอน้องคีมพันมาดำนาทงหนึ่งพันว่านนาทงหนึ่งภาคพันดำได้แล้วเนาะยังจะนาทงนี้าะนี่เดี๋ยวไว้รีดพอร์ดหมับหม่ำอยู่พี่น้องเไงหนำกวา้างเนานะปุ พอเดี๋ยวมะมะคำเนาะนี่ก็คำำพี่น้องเฮ็ดอยู่บ่รูาจังได๋เนาะสิคายพี่น้องได้เบิ่งนํากันวันนี้ก็ยามคำคำเมื่อแต่ให้แต่หน้าเนาะตเว้นตกได้กแย่แดจักหน่อยพี่น้องอันทางนี้กบ่ปานใดเนาะจอยู่พี่น้องทางนี้มืแล้วเนาะคึมๆสิบ่เห็นหยังได้ตอนนี้ เกี่ยวยางพี่น้องยโอ้มาทางนี้ไปแล้วบปแล้วนี่เนาะขันแม่น้ำหน้าสองเงินสีนอนหน้าพอมาบ้านเนี่ยเมื่อยเนาะซ้ำนี่เขาก็ขึ้นจะเห็นวิ่งเห็นงานเพื่ออาบน้ำอาบน้ำใหนึงเขาหนึ่งหน้าอีกเนาะเมื่อยเอาไกลกับโบไกลไปหลอกหน้ากับเพื่อนก็ได้ โอคเห็นอกใจเนาะงานตรงนี้กับตัวนี้เนี่ยคนดำกอดโอ้จนเนกบเป็นกอดไม่เล่นเลยงามไม่เนี่ยเนาะบางคนก็ล้ำแล้วเลยก็มีบางคนก็ยั่อยูเนาะ หน้าสองมันจังยามได้นะค่ะก็บ่ก no. ล no ้าสองตาพี่น้องดำน้อยๆนึงจังยามได้เนาะเิสิแล้วนี่ก็อีกเป็นเดือนพ่นแหละเิสิแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละปีเนาะอนเดือนเดือนปลายสออนเขดนแค่มือวายมือเนาะแล้วพี่น้อง Thì na thường thì ngam hết đi Ngam lẽ phía tụi này kìa Nhìn nó cái nhà này cái này บุหรีไปห้าค่ะน้องบิวเียพี่น้องไอ้ทรงนี่อยู่แต่ไฮแต่หน,น้าเนาะปืนคือสิบบุดรไปไปหน้าคือเก่าเน,นี่ยบนเฮดเวียกะไสิพักพอนไปหาเฮดนาหอนอยู่ให้ยหน,น้หาเพื่อนพักกับมือหนึ่งสองมือหนึ่งดอกพี่น้องเลยจ,จะยากไปหาดานยกขี้หนาดานนี่ดอกเนาะค่ะ,น,ะน้อยเลยด่ยานก่อนพี่น้องเอ้ทางกันอย่างเี้สิบเป็นมือเด็ดเนาะ โอเคนะพอนพี่น้องจังไดก็ฝากพ่อนพ,พี่น้องกไดไลค์กดแชร์เป็นกำลังขันใจสาวเงินในเด้อเนานะสำหรับคลิปนี้ขอขอบุญขอบคุณเอฟซีเบิร์ตสุขุสุคนที่คอยติดตามสาวเงินมาโดยตลอดเนาะตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันโดยสาวเงินขอคำมุขขอบ,อบใจหลายเด้อนะที่บุคขับโฆษณาสาวเงินเนาะโดยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปอ่าให้ช่องสาวเงินให้คลิปต,ต่อไปในเะด้อพอนพี่น้องเบิร์ตสุขุสุคนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ววันนี้ก็มีอย่างไดมาเหตุภาพบรรยากาศ 엄คำมื้อย่างมาให้สินายพี่น้องได้เบิ่งใน้อมกันเด้อเนาะขอโตลาไปแล้วสําหรับคลิปนี้ก็ได้ขอกะคําว่าสบายดีสวัสดีพอกันในคลิปหน้าพ่อพี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะโดยพอกันในคลิปหน้าพ่อพี่น้องเอ้ย